วันนี้พวกเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Ball Tower
เราจะต้องกลิ้งลูกบอลไปถึงเส้นชัยงั้นเหรอ
ใช่ เราจะต้องกลิ้งลูกบอลไป
ว่าแต่ว่ากลิ้งไปเลยแล้วกัน
ได้เลยแต่เดี๋ยวก่อน สะพานหายไปอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสะพานก็ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวนี่ไง มาแล้ว แล้วทำไมบล็อกหายไปเฉยเลย
พี่เอกยังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใหม่ก็แล้วกัน นี่ไง ตอนนี้เราอยู่ในลูกบอล แล้วเราก็จะต้องกลิ้งไป กระโดดไปด้วย
มีเพื่อนบินได้ด้วยพี่ฝน
มีเพื่อนบินได้ได้ไงกันน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาอยู่ในลูกบอลแต่เขาบินได้นะ
แปลกชะมัดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้องกระโดดแล้วก็กลิ้งไป ด้านบนนี้อาจจะมีถ้วยรางวัลแล้วก็ของรางวัลมากมาย
นี่ไงตอนนี้พี่เอกอยู่ที่ปุ่มแล้วพี่เอกไม่ได้กดปุ่มนะ
ไม่ได้กดปุ่มจริงนะ
นี่ไงอยู่ตรงมุมเลยเห็นเปล่า
ถ้าอย่างนั้นกระโดดไปเลย เดี๋ยวก่อน ทำไมพี่เอกกดปุ่มอีกแล้ว
ไม่ได้กดปุ่ม
ไม่ได้กดปุ่มแล้วทำไมบล็อกหายไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้เห็นเพื่อนบินมา
เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างขวางทางอยู่ พี่ฝนกระโดดไปไม่ได้เลยแฮะ
อะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรารีบไปดีกว่า เพราะว่าเขามีลูกศรนำทาง
ลูกศรนำทางเขาบอกว่าให้ไปทางนี้นะ
ไปทางนี้อย่างนั้นเหรอ
แล้วก็กระโดดขึ้นข้างบน
พลังงานลดอ่ะ
พลังงานลดอยู่แล้วตรงนั้นเลเซอร์
มีเลเซอร์ด้วย มีกับดักระหว่างทางอย่างเยอะ แต่ไม่เป็นไร
เกือบหล่นแล้วแต่ขึ้นมาได้ต่อ
<laughs> นี่ไง ทำไมเส้นทางนี้ยากจังเลย
พี่ฝน
เราลอยได้
ระวังระวัง
นี่ไง มาแล้ว
บอกแล้วว่าให้ระวัง
ไปเริ่มต้นใหม่ได้ไงอ่ะ
ก็พี่ฝนเดินหน้าเยอะเกินไปอ่ะ
เดินหน้าเยอะเกินไปเหรอ
ใช่แล้วต้องหยุดก่อน
ทำไมยากจังเลยวันเนี้ย
ไม่ยากหรอกค่อยๆมาใจเย็นๆนะ
โอ้โห ตอนนี้นี่พี่ฝนหล่นมากี่ครั้งแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วพวกเรา
เท่าที่นับนับดูก็ประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งเลยอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้าไม่มีทาง พี่ฝนจะต้องกระโดดผ่านอย่างแน่นอน นี่ไง ไปแบบตั้งใจ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้ ทำไมพี่ฝนลอยได้
พี่ฝนจะไปลอยได้ยังไง
ลอยได้เฉยเลย เมื่อกี้เนี่ยลอยได้ของจริงเลย ลอยกลางอากาศ
แสดงว่าต้องเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแน่นอน
งั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปแล้ว เราจะได้รู้ว่าด้านบนนั้นเขามีถ้วยรางวัลอะไร แล้วก็ของรางวัลอะไรบ้างอะนะ
ก็จริงอะนะแล้วทำไมถึงมีสปริงลอยไปลอยมาอยู่แถวนี้ได้
ใช่ เมื่อกี้นี้ก็มีพรมวิเศษลอยไปลอยมาอยู่แถวนี้เหมือนกันฮะเดี๋ยวก่อน ทำไมหล่นน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เอกก็หล่นลงมาเหมือนกันพี่ฝน
อยู่ดีๆก็หล่นเฉยเลย
เหมือนกระโดดไปแล้วก็ไปชนกับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น
แต่ว่าเมื่อกี้นี้เราผ่านมาเราก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าเลยทำไมเราหล่นน่ะ
เรื่องนี้ไม่แน่ใจแต่รีบมาเถอะ
แปลกชะมัดเลย ถ้าอย่างนั้นจะต้องรีบไปใหม่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นกระโดดตามมาเลยพี่เอกรออยู่ชั้นบน
มาแล้วนี่กลิ้งไป แบบนี้จะต้องระมัดระวัง ห้ามกลิ้งไปไกลไม่งั้นหล่น
นี่บล็อกสุดท้ายต้องหยุดรอก่อนนะ
<laughs> นี่ไง นี่บล็อกนี้ดูท่าทางเราอาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นบล็อกทางเลื่อนนี่นะ
ใช้วิธีกระโดดเอาพี่ฝนกระโดดกระโดด
กระโดดอย่างเดียวนี่ไงผ่านแล้ว
แล้วก็ตรงนี้บล็อกหายนะ
บล็อกหายไปอ๋อเข้าใจแล้วเป็นบล็อกเป็นบล็อกล่องหนน่ะ
แล้วทำไมพี่เอกตกลงมาได้เนี่ย
บล็อกหายไปต่อหน้าต่อตา
บล็อกหายไปทั้งๆที่ยังไม่ได้กระโดดไปโดนเลย
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านกระโดดผ่านไปก่อนก็แล้วกัน
กระโดดนำไปก่อนได้เลยนะ
นี่ไงกระโดดนำมาแล้วตอนนี้อยู่ชั้นสีเขียวมีสะพานเรนโบว์
สะพานเรนโบว์ก็น่าจะหายเหมือนกันพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นไปต่อแล้วนะ
ไปเลย
พี่เอกอยู่ชั้นไหนแล้วนะ
ก็กำลังขึ้นมาใหม่อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปเลยนี่แย่แล้วต้องกระโดดโอ้โหเกือบไป
เกือบไปคืออะไร
เมื่อกี้นี้บล็อกหายไปสะพานหายไปแถมพี่ฝนลอยกลางอากาศได้เฉยเลยโอ้โหไม่ได้การแล้วจะต้องรีบไป
บล็อกหายแต่พี่ฝนลอยกลางอากาศได้
ใช่อยู่ดีๆก็ลอยกลางอากาศนี่ไง มีพรมวิเศษลอยได้มาจากไหนก็ไม่รู้
พรหมวิเศษที่ลอยได้งั้นเหรอ
ใช่ ตอนนี้มาอยู่ที่ด่าน ด่านที่เราจะต้องบวกเลข เขาบอกว่าสี่สิบเจ็ดบวกแปดสิบสี่ได้คำตอบเท่าไหร่นะนะ
ได้คำตอบเท่าไหร่อ่ะน่าจะตอบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะ
จริงด้วยนี่ไงผ่านแล้ว ต่อไปหกสิบหกบวกสี่สิบสี่พี่ฝนลูก
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบใช่ไหม
ใช่หนึ่งร้อยสิบเพราะว่าหกบวกสี่เท่ากับสิบ
ทำไมกระโดดเข้าไปไม่ได้เมื่อกี้
จริงด้วยทำไมกระโดดไม่ผ่าน
อันนี้หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง
สี่สิบสองกระโดดไปเลย แย่แล้วเกือบหล่นแย่แล้วแย่แล้วหล่นหล่น
หล่นได้ไงอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่หล่นแฮะ
หรือว่า มีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
ด่านกระโดดที่นี่มีผีหรือเปล่า
กำลังจะพูดอยู่เลย เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมพี่เอกกระโดดกลับหลังมาได้ไงก็ไม่รู้
แปลกชะมัดเลยเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะ
มีอะไรบางอย่างกำลังขัดขวางไม่ให้เราชนะ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้พวกเราจะต้องชนะให้ได้เลยเพราะว่าพวกเรามีความพยายาม
ฉันว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นรีบไปกันเถอะ
<laughs> มาเร็วเข้าเน่เรามาแล้ว
ตรงนี้พี่เอกคิดว่าน่าจะไปทางสีฟ้านะ
ทางสีฟ้าทางเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วยทางสีฟ้าแต่ปัญหาเกิดละ
ตรงนี้นี่ถ้าเราไปเนี่ยเราจะตกลงไปไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนคิดว่าถ้าเราไม่กดปุ่มก็น่าจะไปได้นะ
ผ่านแล้ว
นี่ไงจริงด้วย ผ่านของจริงเพราะฉะนั้นไปต่อ
ดีนะที่เรามากันคนละทาง
ใช่ไม่งั้นเราหล่นแน่นอนเลย
ลอยไปแล้วพี่ฝน
ลอยมาแล้วในด่านสีม่วง ทำไมไม่ไปอ่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าไปทางไหนดี
ทางนี้เป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นตัดสินใจไปเส้นทางใกล้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> น่าจะไม่รอด
ใช่แล้วพี่เอกคิดว่าพลังงานเราไม่น่าจะมีพอนะ
ใช่ระวังให้ดีนะเดี๋ยวหล่น
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนตามมาได้เลย
นี่ไงมาแล้วอ้าว แล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
นี่คือชั้นสุดท้ายแล้ว
พี่เอกหายตัวเหรอ
ไม่ได้หายตัวเดินแล้วก็ลอยขึ้นมาได้เลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วเราลอยขึ้นมาได้นึกว่าใช้วิชาหายตัว
ไม่ได้หายตัวแล้วก็กระโดดไปทางนี้จะมีบันไดเลื่อน
มีบันไดเลื่อนจริงด้วย มาแล้ว
แล้วก็เลื่อนขึ้นไปชั้นบน พอขึ้นมาระวังตัวด้วยพี่ฝน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บันไดเลื่อนถอยหลัง
<laughs> เดี๋ยวก่อนบันไดเลื่อนถอยหลังจริงด้วย
นี่แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนี้อ้าวแย่แล้ว
เราผ่านแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย
แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ
เพื่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนหล่นไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วหล่นไปแล้ว
อ้าวแล้วเดี๋ยวพี่ฝนหล่นมาตอนไหนเนี่ย
แล้วกระโดดตามมาทำไมอ่ะ
<laughs> จะไปช่วยไงเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าหล่นลงมาถึงชั้นล่างเลย
เมื่อกี้นี้เราไปถึงเส้นชัยแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไปไม่ถึงเส้นชัย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราสามารถรับของขวัญได้แล้วนี่มีสปริงกระโดดสูงไหลแรงโน้มถ่วงด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนสปริงสีม่วงนี่ท่าทางจะทำให้เราสามารถกระโดดขึ้นไปได้ง่ายขึ้น
ใช่สปริงกระโดดสูงนี่เลยมาแล้วคราวนี้เราจะผ่านแบบสบายไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ
ไม่ได้กระโดดสูงอย่างเดียวนะกระโดดไกลด้วย
ใช่กระโดดไกลด้วยเมื่อกี้นี้หล่นไปเลย
ไม่ต้องกลัวเลยนี่โดดมาทีเดียวถึง
<laughs> มาแล้วเข้าเน่ตอนนี้เราผ่านแล้วเน่กระโดดให้ดูเป็นตัวอย่าง
แย่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
กระโดดเกิน
กระโดดเกินเหรอ
ใช่กระโดดเกิน
กระโดดเกินหล่นไปเลยเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปใหม่
เน่คราวนี้ไปได้ไกลกว่าเดิม มาถึงด่านสีม่วงแล้ว
เพิ่งจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถกระโดดข้างในก็ได้เลยนี่นา
ใช่กระโดดผ่านมาได้เลยนี่ข้ามไปเลยพวกเรา
ใช่ไม่ต้องไปทางเดิมเนี่ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วเกือบจะดีแล้ว
อ้าวลงไปทำไม
หล่นเฉยเลย
กระโดดใหม่
ไม่เป็นไรกระโดดผ่านแน่นอนเน่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรแล้วเรากระโดดไปทีเดียวแล้วก็ผ่าน
กระโดดไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้ กระโดดเลยไปเฉยอะ
ทำไมพี่ฝนไม่กระโดดเฉพาะชั้นด้านในเลยล่ะ
ก็นี่ไงเมื่อกี้กระโดดไปแล้วแต่หล่นน่ะ
เห็นกระโดดออกไปข้างนอกอยู่นะ
ก็กระโดดหล่นไง
กระโดดหล่นเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวไปใหม่แป๊บหนึ่ง ขอตั้งใจก่อน
ตอนตอนนี้อยู่สีม่วงแล้วขึ้นมาเร็วเข้า
เน่ นี่ตอนนี้อยู่สีฟ้าเน่ผ่าน แล้วก็จะมาฝั่งนี้ไปต่อ
ไปทางไหนเนี่ย
แล้วก็จะไปสีม่วงถ้าอย่างนั้นตัดสินใจไม่ใช้สปริงแล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวหล่น
พี่ฝนก็กระโดดขึ้นมาได้เลยจากตรงที่ยืนอยู่นั่นน่ะ
นี่ไงกระโดดผ่านแล้ว คราวนี้เราก็จะไปต่อ
กระโดดแบบนี้เลยสิ
กระโดดผ่านไปได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่กระโดดมาแล้วก็ถึงเลย
นี่ไงจริงด้วยถ้าอย่างนั้นไม่ได้การแล้วคราวนี้จะต้องตั้งสติให้ดีก่อน <laughs> เดี๋ยวจะหล่นลงไปนะ
ไม่ต้องวิ่งแล้วพี่ฝนกระโดดมาถึงเลยเนี่ย
นี่ไงผ่านด่านแล้วคราวนี้ไปต่อมาถึงเส้นชัยแล้วพวกเรา
ระวังเกินนะ
นี่ไงมาถึงโซฟาสีชมพูแล้วก็มีของรางวัลอย่างเยอะ พี่เอกกระโดดผ่านมาได้เลยนะ
รู้ว่ากระโดดผ่านมาได้เลยแต่ว่าพี่เอกจะไม่ใช้สปริงแล้ว
มาเร็วเข้านี่ไงด้านหน้านี้เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะพรหมวิเศษสีทอง
พรมสีทอง
ใช่ หรือว่าเพื่อนจะใช้พรมอันนี้บินไปได้ของจริงนะ
บินได้แต่ทำไมบินช้าจังเลย
บินช้ามากเลยหรือว่าเราอาจจะต้องใช้สปริงด้วยหรือเปล่า
ใช้ได้แค่อย่างเดียวพี่ฝน
ถ้าใช้สองอย่างเราอาจจะหล่นเหรอ
ใช่แล้วเข้าใจแล้วจะมีพรมที่เป็นพรมสายรุ้งอยู่
มีพรมสายรุ้งเราจะวิ่งเร็วใช่หรือเปล่า
น่าจะบินได้เร็วขึ้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหน้านั้นเหมือนกับว่าจะมีของรางวัลอะไรบางอย่างด้วยนะ
จริงด้วยมีของรางวัลที่เราสามารถกลิ้งไปเก็บได้ในช่วงแรกด้วยนะ
นี่ไงทางนี้พี่ฝนเจอเส้นทางแล้ว
มีต้องสามทาง
ทางนี้ก่อนใกล้กว่า
ทางนี้ก่อนใกล้กว่างั้นนำไปเลย
นี่ฝั่งนี้เขาก็จะมีสะพานนะ
มีสะพานที่หายได้เหรอ
ใช่สะพานล่องหนน่าจะหายได้
งั้นนำไปเลยพี่ฝน
นี่ไง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไม่ใช้พรหมวิเศษก่อนก็แล้วกันเน่เดี๋ยวพี่ฝนจะกลิ้งไป
แล้วจะไม่หล่นลงไปเหรอ
ไม่หล่นหรอกนะถ้าหล่นลงไปแล้วก็มีพรหมไง
แล้วจะกดใช้พรมทันใช่ไหม
ใช่ใช้ทันอย่างแน่นอนเน่สปริงวิ่งเร็วมาแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เขาให้รับของรางวัลนี่
ใช่นี่ ผ้าคลุมร่องหน
ผ้าคลุมล่องหนจริงๆด้วย
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยนะพี่ฝนก็ล่องหนอยู่เลยไม่กลับมาอีกแล้ว
อ้าวล่องหนไปเลยเหรอ
<laughs> ใช่ล่องหนหายไปเลยกลับมาไม่ได้ทำไงอ่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่ไงตอนนี้กำลังจะไปรับของรางวัลชิ้นใหม่อยู่ที่รางรถไฟ
ที่รางรถไฟนี่ไม่ใช่ของรางวัลนะเป็นแค่เงินเอง
จริงเหรอเป็นเหรียญที่เราสามารถไปซื้อของในเกมนี้ได้ใช่หรือเปล่า
ใช่เป็นเหรียญที่เขาให้ฟรีสำหรับไปซื้อของ
นี่ไงกลิ้งมาแล้วแต่ไม่มีใครมองเห็นพี่ฝนหรอก
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่กินแอปเปิลอยู่
เห็นแต่แอปเปิลลอยได้
ใช่ ใช้ผ้าคลุมล่องหนแล้วก็จะหายไปเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการมาเปลี่ยนลูกบอลกลิ้งใหม่
เห็นแต่ลูกบอลไม่เห็นคนน่ะ
นี่ไงมาแล้ว ไม่มาแฮะ
แปลกมากเลยนะเนี่ย
นี่ไงสีแดงก็ไม่มานี่พี่ฝนจะหายตัวไปตลอดเลยเหรอ
ก็ไม่เป็นไรนะยังไงก็มองเห็นลูกบอลอยู่ดี
นี่ไงตอนนี้มาเก็บพรมสายลุงแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้ของรางวัลชิ้นสุดท้าย
ใช่เป็นพรมสายรุ้งสามารถบินได้มีสายลุงวิ่งตามเราด้วย
เพียกว่าบินเร็วกว่าเดิมเยอะ
ใช่บินเร็วกว่าเดิมเยอะเลย